เรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดอรัญสถิต ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร งานเริ่มวันที่ 27 ธันวาคม พศ 2559 ถึงวันที่ 2 มกราคม พศ 2560 ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 2 มกราคม พศ 2560 เวลา 21:19 น.และเชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่พระมหาสุวิทย์เจ้าอาวาสวัดอรัญสถิต 0832120236 0832120236 และเป็นประธานลูกเอก รองประธานลูกเอก อย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดอรัญสถิต ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชรงานเริ่มวันที่ 27 ธันวาคม พศ 2559 ถึงวันที่ 2 มกราคม พศ 2560 ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 2 มกราคม พศ 2560 เวลา 21:19 น.เชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตและเป็นประธานลูกเอกและรองประธานลูกเอกได้ที่พระมหาสุวิทย์เจ้าอาวาสวัดอรัญสถิต โทรศัพท์ 0832120236 0832120236 งานนี้ดำเนินงานโดยคณะศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนข้าราชการร่วมกันจัดงานอย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ การเดินทางสะดวก อย่าลืมไปทำบุญกันให้ได้นะครับ